วันนี้พาลูกสาวมาเที่ยวนะคะ มาดูมาซื้อของ เป็นพริก เรากำลังจะมาต้อนรับสมาชิกใหม่ Daniel move มาดูเร็ว ว้าว นี่จะเป็นลูกชายคนใหม่ของบ้านเรานะคะ กำลังรอเขามาเอาอยู่ เดี๋ยวเราเข้ามาเปิดกุญแจแล้วเราจะได้เห็น ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะ เดี๋ยวดูพาดูสัตว์แล้วเนาะนี่คือ pet shop นะคะ ร้านสัตว์เนาะ อันนี้ก็กระต่าย นี่จะเป็นร้านประจำของเรานะคะที่เราจะมาบ่อยมาก เราจะมาซื้ออาหารให้ลูกๆของเราค่ะ ชม ของเด็กๆนะ อันนี้ก็มีเด็กเยอะนะคะ แต่กลัวจะไปโดนเด็กเขาอันนี้ก็เป็นแฮมสเตอร์นะคะแฮมสเตอร์ จะไปดูฝั่งนู้นนะคะ มีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นที่กระต่ายนะคะ แต่หายไปไหนไม่รู้ นี่ก็ guinea pig อีก อันนี้กระโดดออกมาเนาะไม่รู้อยู่ไหนกัน โอเคค่ะนะคะ มาชม มาทีไรก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านทุกที ได้ลูกคนใหม่กลับบ้านทุกครั้งเลยนะคะ Excuse me, what you want to call him? อ่าค่ะ ชมความน่ารักค่ะ สวัสดีค่ะ